เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2555 พลเรือโททวีสุพินิจผู้บังคับบัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 และคณะผู้บริหารฐานทัพเรือภาค 2 และฐานทัพเรือสงขลาได้รับมอบเงินบริจาคสมทบทุน สร้างพระอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่อำเภอเกาะสมุยจำนวน 500,000 บาท โดยมีนายกำธรวังอุดม ตัวแทนบริษัท CEC International Limited สาขาประเทศไทย ผู้รับสัมปทานการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทยจำนวน 300,000 บาท และ 100,000 บาทจากมิสเตอร์จอห์น กิฟฟี่ กรรมการผู้จัดการ และอีก 100,000 บาท จากนายกำธรวังอุดม ที่ปรึกษาบริษัท CEC International Limited สาขาประเทศไทย รวมเป็น 500,000 บาท ที่ห้องชลาทัศน์ ฐานทัพเรือที่ 2 ถนนชลาทัศน์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ครับคือท่านผู้ บัญชาการทัพเรือภาคที่2ท่านพลเรือโททวีปก็ได้ไปเจอกันที่สถานีเรือสมุยและท่านมี ประสงค์ที่จะดูว่าการปฏิบัติงานของเราในพื้นที่ของท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราปฏิบัติงานมาในพื้นที่ในอ่าวไทยเนี่ยเป็นเวลากว่า3 ปีแล้วที่มีการผลิตและก็ผลิตน้ำมัน
แล้วการมีส่วนร่วมกับสังคมโดยการบริจาคเงินหนึ่งต้น500,000 บาทใช่ไหมครับ
ในการนี้เฉพาะที่จะสมทบ ช่วยสร้างศาล กรมหลวงชุมพรที่สถานีเรือสมุยซึ่งเราปีกายเราก็บริจาคก็ประมาณ
ครับ
500,000 ปีนี้เอาอีก
ครับ
500,000 ก็เป็น2 ปี1 ล้านละ ช่วยในงานนี้แล้วก็บังเอิญว่าวันที่31 สิงหาคมที่จะมีรายการมวยมหากุศล
ครับ
เราจะมามอบในโอกาสนี้ด้วย
ครับ
นะฮะ
นอกจากการกุศลครั้งนี้แล้ว
นอกจากการกุศลแล้วยังมีเกี่ยวกับ CSR
ครับ
ในด้านอื่นของพื้นที่ อำเภอที่ติดกับ ชายทะเลจังหวัดสงขลา
ครับ
เช่นระโนด สทิงพระ สิงหนคร
ครับ
อำเภอเมือง
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงอำเภอจะนะ
ครับ
เราได้ทำมาตลอด
ครับ
เช่นการ จัดกีฬาให้กับ นักเรียน
ครับ
ประจำปี
ครับ
การส่งเสริมการปลูก รักชายหาดในบริเวณสถิงพระ
ครับ
นะฮะแล้วก็การปลูกต้นไม้ ชายทะเล อันนี้เราก็ทำ มาตลอด ต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ